สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านมานี่เนาะ
เจ้าของร้านมานี่แล้ว
ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
ถ่ายคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะลง
ไปถ่าย
ถอดมาได้ไหม
YouTube นะ
ไปช่วยโปรโมทเอาแมสออกเสียภาษีเรียบร้อยแล้วด้วย
ให้ถอดไหมเอามาออก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้จะ
สวัสดีค่ะ แนะนำร้านหน่อยค่ะ คุณเจ้าของร้าน
Thai Meric Eatery and Bar นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีบาร์
<laughs> อยู่ที่ไหนคะ
<laughs> รอ license อยู่อยู่ Federick Maryland ค่ะ
เดี๋ยวลงที่อยู่ให้ตรงข้างล่างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านสวยมากเมนูเก๋มาก
แนะนำตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
แหมน้องพิมพ์ไหนน้องพิมพ์ present อาหารนิดนึง
โอเค ตอนนี้เราก็จะมีsteam dumpling นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมู แล้วก็เนื้อ ปูนะคะ แล้วก็เราจะมีส้มตำมีปูปลาร้าหรือเปล่าเนี่ยดูแซ่บมากเลย
ปูปลาร้า
แซ่บ
แล้วก็อันนี้จะเป็นกะหรี่ปั๊บไก่นะคะ ฝีมือแม่ครัวเราเอง
แหม
น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลย โอ้โห เดี๋ยว พี่แบงค์ลองเลยค่ะ
ลองเลยนะ
เจ้าของร้านมองอยู่อย่างใจจดใจจ่อ
กิน กินของจีบก่อนเลยนะ
น้ำจิ้มก่อนเลย
อ่ะไหนขอดูขนมจีบนะคะ
ชิ้นใหญ่มาก
โอ้โห
ปากเต็มคำมากเลยอ่ะ
นุ่มกินได้ทุกวัน
กินได้ทุกวันเลยอ่ะ
ห่อเอง
จีบเองด้วย
แล้วจีบเองด้วย
เป็นไงคะคุณ โอ้โห
เนื้อปูเน้นๆนะคะ
เน้นๆเน้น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 
ที่ใช้เป็น jumbo long crab
ๆอร่อยไหมคะ
อืม
ฟินไหมคะ โอเค อ่ะ
อันต่อไปครับกะหรี่ปั๊บครับ
กะหรี่พลับไส้อะไรคะ
แน่นๆแน่นเลยอ่ะ
ไส้ไก่
ไหนขอดูใกล้ๆไส้อะไรไส้อะไร
ใช่ไหม นี่เรามีผักกับไก่
ไส้ไก
เป็น่ไส้ไก่
โอ้โห
แน่นเลยอ่ะ
เพิ่งห่อเมื่อเช้านี้เลย
แน่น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 
<laughs> นวดคุณแม่นวดแป้ง
ซ้ำ จานนี้คืออะไรคะคุณ
แซลมอนซูบิเช่ครับ
ซูเช่คืออะไรคุณต้องให้คำจำกัดความด้วยค่ะ
ซูบิเช่เหมือนยำ
อืม
แต่เป็นทางของอเมริกาอเมริกากลางอเมริกาใต้
อืม
เหมือนยำเปี๊ยบเลย
อ่ะ
จะมีอะโวคาโดมาด้วย
ก็เป็นเมนูสุขภาพเมนูหนึ่งนะ
ใช่แต่ของเขาจะแซ่บน้อยกว่าของไทยหน่อยนึงแต่คนไทยทำนี่น่าจะแซ่บอยู่เพราะเห็นพริกขี้หนูเป็นดุนๆเลย
ว่า
กินแล้วนะ
อ่ะกินเลย
หนึ่งสอง
อุ้ยน้ำลายสอเลยอะ รสชาติเป็นไงคะ ความฟิน
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ชอบกินยำอ่ะ
ถ้าคนชอบกินยำจะชอบจานนี้ใช่ไหม
ชอบแน่เลย แน่นอน
ซึ่งก็คือพี่แบงค์นั่นเอง ชอบกินรสเปรี้ยว <laughs> นะ โอ้โห
อร่อยครับ
นะคะ อีกสักคำอีกสักคำ นี่คืออะไรคะ
ชาเย็นนะครับไทยที
โอ้ยแต่วิปครีมแน่นๆมันเป็นวิปครีมหรือ half half นะคะ
วิปครีมครับข้างบนเป็นวิปครีมแล้วก็มี
โอ้ แน่นๆแน่นๆเลย
half ผสมอยู่อร่อยอร่อย
ฟินเนาะ พอกินแบบส้มตำเผ็ดๆแล้วใช่ป่ะคะ
Firecracker shrimp ใช่ไหมน้องเขาบอกว่าอะไรนะ
กัดหน่อย
เหมือนปอเปี๊ยะห่อกุ้งไส้กุ้ง
แน
จิ้มน่ากินมากเลย่
ไหนขอดูหน่อย ไหนกินนะอ้ำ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 อ๋อ ขอดูข้างในไส้หน่อยอ๋อเอาไว้ไม่เห็นเป็นไงคะคุณรสชาติฟินไหมฮะ น้ำจิ้มเป็นไงฮะ
อืม นุ่มทั้งตัวเลยอ่ะ
โอเค ตอนนี้คือกลืนน้ำลายอยู่ตลอดเวลานะคะ คนเป็นช่างกล้องก็คือต้องอดทนนะคะ คนหน้ากล้องก็ อันนี้ไปนะคะ มีน้ำจิ้มอีกเหรอ หรือว่าอาจารย์
สับปะรด
หรอ กินกับสับปะรดเป็นไงอ่ะ ไหนคุณลองกินกับสับปะรดสิ
อร่อยนะ
กินกุ้งกับสับปะรดเหรอ เออ ไม่เคยกินแบบกับสับปะรด
เพราะมันกุ้งเลย
และอีกจานหนึ่งคืออะไรคะ
อันนี้คือทีเด็ดเลยครับวันนี้
มาเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
เป็ดกรอบผัดกะเพราครับ
โอ้โห
เป็นเป็ดเป็นชิ้นนะเลาะมาให้แล้วด้วยแล้วก็ชุบแล้วก็ไปทอดกรอบนะครับ
เหรอคะ
แล้วก็ผัดกับน้ำซอสกะเพรานะครับ
โอเค
น่ากินจังเลยครับว่าเขากรอบด้วยครับ
โอ้โห
หยิบชิ้นใหญ่ๆได้ไหมเนี่ย
คุณคะทำไมคุณคีบนานจังเลยคะ
นี
แน่่แล้วกินกับข้าวด้วยค่ะ ข้าวเป็นรูปหัวใจ นะคะ ส่งความรักให้แก่กันนะคะ เป็นไงคะรสชาติ ฟินไหมคะ โอ้โห อ่ะเป็ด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 อีกสักคำเป็ดอีกสักคำหนึ่ง
Come back come back
เป็ดอีกสักหน่อย โอ้โห
เป็ดชิ้นใหญ่มากครับ รอกระดูกให้เรียบร้อย
เน้นๆเลยเน้นๆเลย
ให้แล้ว
โอ้โห ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ งั้นเราสองคนขอตัวไป กินก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปุยจะกินไม่ทันพี่แบงค์นะคะ
อร่อยมากครับแนะนำเลยครับ
โอเค
ร้านอะไรนะพี่ปุ้ยขออีกที
Thai Meric
Thai Meric
ที่ Frederick Maryland
Federick